ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บางไทรคันทรีคลับนะครับวันนี้อยู่ที่หลุม ซี ห้า นะครับ ซึ่งหลุมนี้นะครับก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับที่บรรยากาศดีมากๆนะครับด้านหลังผม น่าเล่นกอล์ฟไหมครับวันนี้วันนี้นะครับจะมี drill drill หนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องการ backswing นั่นเองนะครับซึ่งการ backswing เนี่ยที่ดีเนี่ย จะทำให้การลงไม้มาง่ายขึ้นนะครับบางท่านนะครับ backswing เข้าในมากเกินไปแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับสังเกตฮะเข้าด้านในเกินไปพอเวลาเราหมุนยกขึ้นธรรมดามันก็จะแบนมากนะครับสำหรับบางท่านที่ มีการเซ็ตข้อมือเร็วเกินไปเหมือนกันแต่เซตออกด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับเซตออกด้านนอกอย่างนี้ จะทำให้วงชันเกินไปอีกเหมือนกันนะครับวันนี้ครับมันมี drill drill หนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่านักกอล์ฟสาวนะครับชาวอเมริกันนะครับ ตีแล้วก็ใช้ drill นี้มาตลอดนะครับเพื่อจะทำให้มีความ consistency ของวงสวิงมากขึ้นทั้งในเรื่องของ back swing แล้วก็การ take away นะครับวันนี้เลยจะมาขออนุญาตแนะนำในเรื่องจุดนี้เลยแล้วกันนะครับของ Nelly Korda นั่นเองนะครับ Nelly Korda เนี่ยในการ back swing ของเขาเนี่ยนะครับเขาจะเน้นให้ร่างกายช่วง ในการรักษา connection ในช่วงแรกนะครับ มีการ take away โดยการใช้รักษา connection ของสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะครับข้อมือผมจะไม่มีการขยับเลยนะครับเมื่อจับ grip เรียบร้อย set up เรียบร้อย take away ไปตรงๆเลยครับ จะมีความรู้สึกว่าจริงๆมันจะไม่ได้เป็นตรงมากมายนะครับมันจะเข้าในเล็กๆนะครับเพราะว่าเป็นการหมุนในการหมุนตามลำตัวของเราเพราะฉะนั้นการ take away ช็อตแรกคือจะไม่มีเรื่องของมุมข้อมือมาเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ take away ไปเสร็จแล้วนะครับเขาถึงค่อย เริ่มเซตข้อมือแล้วก็ turn ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่บางท่านนี่นะครับไม่มีการมีการหมุนข้อมือเร็วเกินไปก็อย่างเช่นการใช้ข้อมือเร็วเกินไปหมุนเข้าในอย่างนี้สังเกตนะฮะมันจะแบนทันทีหรือบางคนลากตรงเน้นลากตรงมากเกินไปก็จะออกข้างนอกไปแบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้มุมการเข้าบอลเนี่ยไม่ square นะครับแล้วก็ชันไปรวมทั้งแบนเกินไปด้วยนะครับและ Nelly Korda นะครับนอกจากการ take away นะครับในช่วงแรกสังเกตนะฮะอีกอย่างที่อยากจะพูดก็คือในเรื่องของ ช่วงล่างของเขาสังเกตเขายังไม่ขยับเลยนะครับเขาจะมีการ take away ฮะสังเกตไหมฮะข้อมือไม่ใช้รวมทั้งสะโพกก็ยังไม่หมุนนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้สึกว่า take away ออกไปเฉยอย่างนี้นะครับมือขวาเนี่ยจะอยู่ที่เท้าขวาแล้วถึงจะเริ่มเซ็ตข้อมือแล้วยกขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับ take away ยังนิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มเซ็ตข้อมือแล้วก็ turn ขึ้นแบบนี้นะฮะ ส่วนอีก drill หนึ่งที่เขานำมาใช้ควบคู่กันนะครับทำให้ tempo ในการ backswing ของเขาอยู่ในจุดที่ลงตัวก็คือในเรื่องของการ set up โดยการใช้ลูกกอล์ฟสองลูกนะครับแบบนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟเคยเห็นหลายคนแล้วล่ะในเรื่องของการ take away โดยการใช้ลูกกอล์ฟในการดันออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้นะครับ สังเกตนะฮะเขาจะดันออกไปแบบนี้นะฮะ จังหวะที่ดันจะทำให้พอดีเลยสังเกตนะฮะ มือนะครับจะมาเซตอยู่ที่ขาขวาพอดีนะครับ แล้วก็ backswing ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถึงจะเริ่มหมุนสะโพกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสอง drill นี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกในการ take away นะครับ รวมทั้ง backswing ได้ไม่แบนหรือชันจนเกินไปครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ